สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง ยุทธนาคา สงครามพญานาค หลวงปู่ชอบฐานสโม มีเรื่องพญานาคเรื่องหนึ่งที่หลวงปู่ชอบฐานสโมเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องพญานาคที่แปลกกว่าทุกเรื่อง ส่วนมากถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพญานาค หลวงปู่ชอบท่านจะบอกว่าพญานาคที่นั่นที่นี่มาขอฟังธรรมกับท่าน พญานาคจำแลงร่างเป็นมนุษย์มาใส่บาตรกับท่าน หรือพญานาคอันธพาลมาแสดงฤทธิเดชกับท่าน แต่เรื่องพญานาคที่หลวงปู่ชอบเล่าให้ฟัง ตอนนี้เป็นเรื่องของพญานาคทำสงครามนาคายุทธกัน ซึ่งเป็นเรื่องพญานาคที่ประหลาดกว่าทุกเรื่องที่หลวงปู่ชอบท่านเล่าให้ฟัง ท่านบอกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2508 เป็นปีแรกที่หลวงปู่ชอบสร้างวัดป่าม่วงไข่ บ้านม่วงไข่ ตำบลสารตม อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย ท่านว่าสมัยสร้างวัดป่าม่วงไข่ใหม่ๆนั้น พระเณรเวลาส่งน้ำ ตักน้ำจะต้องพากันเดินลงเขาทางด้านหลังศาลาหลังเก่าของวัดป่าม่วงไข่ ทางลงไปจะลึกลาดชัน เวลาขึ้นลงแต่ละครั้งพระเณรต้องอาศัยเกาะกิ่งไม้ไผ่ลงไป ถ้าเผลอเรอเมื่อไหร่เป็นได้กลิ้งตกลงไปข้างล่างทันที หลวงปู่ชอบเห็นถึงความลำบากของลูกศิษย์เวลาลงไปตักน้ำท่านจึงบอกพ่อเชียงหมุนให้ตัดต้นไผ่ทำทางลงไปส่งน้ำให้กับพระเณร ราว 2 ทุ่มคืนเดียวกัน ขณะหลวงปู่ชอบท่านกำลังจะไหว้พระสวดมนต์อยู่ที่กุฏิของท่าน ท่านได้ยินเสียงคนพูดคุยกันผ่านกุฏิของท่านไปทางด้านหน้าวัด ท่านคิดในใจว่าค่ำมืดตื่นตาปานนี้ยังจะมีโยมมาวัดอีกอยู่หรือ เสียงพูดกันก็ดังคึกขนองแบบคนหนุ่ม ท่านจึงกำหนดดูถึงที่มาของต้นเสียง ท่านเห็นชายหนุ่มอายุราว20ต้นๆ6 คนเดินคุยกันไปทางหน้าวัดป่าม่วงไข่ ชาย6 คนนี้คุยกันว่าจะไปเที่ยวเล่นจีบสาวนาคีที่เมืองเชียงคาน หลวงปู่จึงรู้ว่าชายหนุ่มกลุ่มนี้เป็นลูกหลานของพญานาคภูผาหมานจำแลงร่างขึ้นมาเที่ยวเล่นจีบสาวนาคีที่แม่น้ำโขง หลังจากนาคาหนุ่มกลุ่มนี้ไปแล้ว หลวงปู่ก็นั่งไหว้พระสวดมนต์อยู่ที่กุฏิขณะที่หลวงปู่ชอบท่านกำลังสวดมนต์บทเมตตายังกินกี่อยู่นั้น ท่านได้ยินเสียงคนไล่ตีกันดังลั่นมาจากทางหน้าวัด หลวงปู่จึงหยุดสวดมนต์แล้วกำหนดดูเหตุการณ์ ท่านเห็นชายหนุ่มกลุ่มใหญ่ไล่ตีชายหนุ่ม6 คนที่ท่านเห็นเมื่อตอนหัวคืน ชายหนุ่มทั้ง6วิ่งผ่านกุฏิท่านไปแล้วกระโดดลงเขาหายไปเข้าไปในบ่อน้ำซับหลังศาลาหลังเก่าวัดป่าม่วงไข่ ฝ่ายชายหนุ่มกลุ่มใหญ่ที่ไล่ตีกันมาพอเห็นหลวงปู่ชอบ พวกเขาจึงพากันหยุดไล่ร้องบอกกันว่าพระพระ ทุกอย่างที่พญานาคแสดงออกในขณะนั้นท่านบอกว่าเหมือนกับมนุษย์เราทุกอย่างเลยหลวงปู่ถามพญานาคหนุ่มกลุ่มนี้ว่าเพราะอะไรถึงต้องได้ไล่ทำร้ายกันเข้ามาในวัดซึ่งเป็นเขตธรณีอภัยทานพญานาคหนุ่มผู้เป็นหัวหน้าบอกหลวงปู่ว่าพวกพญานาคกลุ่มนี้ไปเที่ยวเล่นที่บ้านเมืองของพวกตนและมีเรื่องผิดใจกันจึงต้องไล่ทำร้ายกันมาถึงที่นี่ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นวัดวาพระศาสนาแต่ไหนแต่ไรพวกข้าพเจ้าไปมาหาสู่กันก็ไม่เห็นว่าที่นี่เป็นวัดวาศาสนามาก่อนเลยหลวงปู่จึงบอกพญานาคหนุ่มกลุ่มนี้ให้กลับไปบ้านเมืองของตนเองอย่ามาเบียดเบียนกันที่ในวัดวาศาสนาเลยพญานาคหนุ่มกลุ่มนี้จึงพากันลาองค์ท่านกลับไปยังบ้านเมืองของตน พวกเขาพากันจมลงหายไปในธรณีทันทีเหมือนกับว่าดินผาหน้าภูที่นี่ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการไปมาของพวกเขาเลยคนที่นั่งฟังหลวงปู่ชอบเล่าก็แปลกประหลาดใจว่าทำไมพญานาคซึ่งเป็นเทพเทวดาประเภทหนึ่งจึงมีประพฤติบางอย่างที่คล้ายกันกับมนุษย์เราหลวงปู่ชอบบอกว่าพญานาคถึงจะเป็นภูมิเทพเทวดาเขาก็มาจากมนุษย์เรามีกิเลสรักโลภโกรธหลงเหมือนกันกับมนุษย์เราถ้าไม่พอใจกันขึ้นมาก็โกรธเกรี้ยวกราดทำร้ายกันเหมือนกับมนุษย์เราต่างแต่พวกพญานาคเทพเทวดาเขาจะไม่ทำร้ายกันถึงขั้นหมายเอาชีวิตเหมือนกันกับมนุษย์เราพวกพญานาคเทพเทวดาเขาจะสู้กันพอรู้ฤทธิ์แล้วก็เลิกรากันไปการให้อภัยของภพภูมิเทพเทวดาเขาจะให้อภัยกันง่ายกว่ามนุษย์เราเพราะพวกเขามีเทวธรรมหิริโอตปะความละอายแก่ใจความเกรงกลัวต่อบาปกรรมของเทพเทวดาเขาจะมีมากกว่ามนุษย์ถ้าจิตใจไม่มีเทวธรรมสองอย่างนี้เป็นเครื่องถือครองแล้วบุคคลนั้นจะเกิดเป็นเทพเทวดาไม่ได้ถึงแม้เกิดเป็นมนุษย์ก็จะได้เกิดเป็นมนุษย์ผู้ที่มีความบกพร่องในสติปัญญาและร่างกายหลวงปู่ชอบเล่าให้ฟังต่ออีกว่าหลังจากนาคหนุ่มกลุ่มนี้จากไปไม่นานท่านก็ได้ยินเสียงโบกเวกโวยวายอึงคะนึงไปทั่วบริเวณวัดป่าม่วงไข่ท่านเห็นพญานาคพากันจัดเตรียมทัพมีช้างม้าไพร่พลถืออาวุธครบมือเหมือนกับทหารศึกในสมัยโบราณท่านว่าทุกอย่างเหมือนกับคนเราเวลาเตรียมทัพออกศึกไม่มีผิดเพี้ยนกันเลยหลวงปู่จึงถามพญานาคผู้เป็นแม่ทัพนายกองว่าจะพากันไปออกศึกออกเสือที่ไหนถึงได้แต่งทัพใหญ่โตมโหฬารถึงป่านนี้แม่ทัพใหญ่พญานาคบอกว่าข้าพเจ้าจะไปรบกับพวกพญานาคแม่น้ำโขงพญานาคพวกนี้มายามหมิ่นรังแกลูกหลานของพวกข้าพเจ้าหลวงปู่บอกว่าอย่าไปเบียดเบียนกันเลยมันจะเป็นบาปเวรต่อกันแต่พญานาคใหญ่ผู้เป็นแม่ทัพนายกองไม่ฟังคำองค์ท่านทัดทานเขายืนกรานที่จะออกรบตามมานะศักดิ์ศรีที่เขาถือเมื่อพญานาคผู้เป็นใหญ่ไม่ฟังคำองค์ท่านหลวงปู่จึงบอกกับเขาว่าถ้าจะไปรบกันแล้วอาตมาขอให้โยมทำทางลงไปส่งน้ำให้กับพระเณรได้ไหม จะเป็นการถวายความสะดวกให้กับพระเณรผู้ที่ท่านพักอาศัยอยู่ในอาวาสนี้อาตมาอยากให้ท่านแสดงฤทธิ์ไว้เป็นหลักฐานให้กับพระเณรผู้ไม่รู้ได้เห็นว่าที่นี่มีพญานาคอาศัยอยู่หลวงปู่ท่านได้บอกให้พญานาคใหญ่ผู้เป็นหัวหน้าให้เขาทำทางลงไปตักน้ำให้กับพระเณรหลวงปู่ท่านว่าพญานาคเจ้าจอมทัพดันภูเขาทีเดียวดินที่อยู่บนภูเขาไหลลงไปเป็นร่องทันทีต้นไม้ต้นไผ่พังทลายลงไปกองอยู่ใต้ภูเขายิ่งกว่าใช้รถเกตรถไถดันลงไปพญานาคพวกนี้มีฤทธิ์แรงมากเกินประมาณทำด้วยฤทธิ์เดชของเขาจึงง่ายดายไม่ต่างอะไรกับคนเราพลิกฝ่ามือเลยเมื่อพญานาคใหญ่ภูผาหมานพังภูเขาทำทางลงไปตักน้ำให้กับพระเณรแล้วเขาจึงได้ลาท่านไปรบกับอิสโลนาคราชราชันแม่น้ำโขงเมืองเชียงคานที่มีวิมานเมืองบาดาลอยู่ห่างจากปากแม่น้ำเลยไหลลงตกแม่น้ำโขงที่บ้านโคกมาด400 เมตรหลวงปู่ชอบดูเหตุการณ์พญานาคทำนาคายุทธกันจนถึงตีสองทุกอย่างจึงยุติศึกท่านเห็นไพร่พลทหารพญานาคภูผาหมานแตกทัพหนีเข้ามาทางวัดป่าม่วงไข่อย่างอลหม่านพอมาถึงบ่อน้ำซับหลังศาลาวัดป่าม่วงไข่ทหารพญานาคพากันหายลงไปในบ่อน้ำซับแห่งนี้ทันทีพวกทหารพญานาคอีกฝ่ายหนึ่งก็ไล่ตามมาผู้ที่เป็นหัวหน้าแม่ทัพใหญ่คืออิสโลนาคราชเห็นหลวงปู่ชอบอยู่ที่นี่เขาจึงบอกไพร่พลให้หยุดทัพหลวงปู่จึงถามอิสโลนาคราชเพราะเหตุอะไรพวกท่านถึงต้องมารบทัพจับศึกกันอิสโลนาคราชพญานาคแม่น้ำโขงเมืองเชียงคานบอกว่าพวกลูกหลานพญานาคเมืองนี้ไปมีเหตุวิวาทกับลูกหลานของข้าพเจ้าเจ้าเมืองพญานาคที่นี่ไม่พอใจจึงยกทัพไปท้าประลองฤทธิ์กับพวกข้าพเจ้าถึงบ้านเมืองหลวงปู่ชอบจึงถามพญาอิสโลนาคราชว่าพญานาคเขามีการรบทัพจับศึกเหมือนกับมนุษย์พวกเราหรืออิสโลนาคราชจึงตอบว่าพญานาคก็เหมือนกับมนุษย์เมื่อมีเรื่องเจรจาความกันไม่ได้ก็ต้องใช้กำลังต่อสู้กันเพื่อให้รู้แพ้รู้ชนะแต่ไม่ถึงขั้นทำลายล้างเหมือนกันกับพวกมนุษย์พวกข้าพเจ้าจะต่อสู้กันพอรู้แพ้รู้ชนะเท่านั้นจะไม่ทำอะไรเกินเลยให้กันไปมากกว่านี้หลวงปู่จึงบอกว่าเมื่อรู้แพ้รู้ชนะกันแล้ว ก็ไม่ต้องมาต่อสู้อะไรกันอีกพวกท่านเป็นเทวฤทธิ์มีเดชมากการต่อสู้ของพวกท่านจะทำให้มนุษย์และสัตว์ที่อาศัยอยู่ที่นี่จะได้รับอันตรายเดือดร้อนจากการสู้รบของพวกท่าน อาตมาขอให้ท่านทั้งสองจงเว้นปล่อยวางในเรื่องนี้เสียอิสโรนาคราชพญานาคแม่น้ำโขงจึงยอมฟังคำขอของหลวงปู่ชอบจึงถอนทัพลาองค์ท่านกลับไปยังบ้านเมืองของเขารุ่งเช้าก่อนที่หลวงปู่ชอบจะออกไปบิณฑบาตที่บ้านม่วงไข่ท่านเดินไปดูทางพญานาคดันภูเขาเมื่อคืนที่ผ่านมาท่านเห็นทางที่พญานาคดันเขาพังดินลงไปเป็นทางกว้างประมาณ1 วาต้นไม้ต้นไผ่ตามสายทางพังระนาวไม่ต่างอะไรกับรถไถวิ่งดันลงไปเมื่อสำรวจตัวดูสถานที่ท่านจึงเดินมาศาลาเพื่อพาพระเณรออกไปบิณฑบาตที่บ้านม่วงไข่ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ